กเถสีเอวะทรงแสดงแล้วนั่นเทียวธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาเอกังกันหนึ่ง ตถาในการนั้นมนุสสโกติโย อันว่าโกฏแห่งมนุษย์ทั้งหลายสัตตะเจ็ดวสันติย่อมอยู่สวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี เตสุมนุสเสสุในมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนา มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายปัญจโกติมัตตามีโกฏห้าเป็นประมาณ สุตวาฟังแล้วธรรมกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรม สัตถุของพระศาสดา อริยสาวกาเป็นอริยสาวกชาตาเกิดแล้ว มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายทเวโกติมัตตามีโกฏสองเป็นประมาณ สุตวาฟังแล้วธรรมกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรม สัตถุของพระศาสดาปุถุชนาเป็นปุถุชนชาตาเกิดแล้ว กิจจานิอันว่ากิจทั้งหลายทเวเอวะสองนั่นเทียวเตสุ อริยสาวกะปุถุชเนสุ ใน อริยสาวกและปุถุชนทั้งหลายเหล่านั้นหนา อริยสาวกานังแห่งอริยสาวกทั้งหลายอเหสุงได้มีแล้ว เตอริยสาวกาอันว่าอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้นเทนติย่อมถวายทานังซึ่งทาน ปุเรพตังในการก่อนแห่งภัต เตอริยสาวกาอันว่าอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้น คันธมาลาทิหัตถา มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือ ปุคลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้ววัตถุซึ่งวัตถุ วัฏเพสชาปานะกาทิง มีผ้า และเภสัชและน้ำปานะเป็นต้น คัจฉันติย่อมไปธรรมสวนถายะเพื่อต้องการแก่อันฟังซึ่งธรรมปัจฉาวตัง ในการภายหลังแห่งภัต